สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Workshop นะครับ เป็น Basic Workshop ของโปรแกรม SketchUp นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้จะใช้ SketchUp Pro สองพันสิบสี่ นะครับ เราไปทำ Workshop กันเลยครับวันนี้ขอเลือกเป็น template นะครับของ Woodworking นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Start Using SketchUp นะครับ วันนี้เราจะทำโต๊ะนักเรียนนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นโต๊ะที่ในยุคที่ไม้ยังหาง่ายนะครับ ยังยังไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ ในปัจจุบันนี้โต๊ะ น่าจะเป็น เหล็กนะครับ เป็นเป็นลักษณะของเหล็กผสมกับไม้อัดนะครับ เนื่องจากไม้หายากแล้วก็ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับ เราจะไปทำโต๊ะนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นขอเปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยที่เรารู้จักกันดีนะครับ ไปที่ Windows Model Info นะครับ ขอเปลี่ยนหน่วยนะครับ ทางซ้ายนี้ให้เราเลือก Unit นะครับ เลือกหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ อขอใช้จุดทศนิยมนะครับ แค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราเลือกที่สี่เหลี่ยม นะครับ ครับเราลากจากจุด Origin นะครับ เเราจะใช้โต๊ะนักเรียนมาตรฐานนะครับ ซึ่งมีขนาด จะขอใช้ ขนาด หกสิบ นะครับ หกสิบ พิมพ์ไปเลยนะครับ หกสิบ กับ สี่สิบ เซนนะครับ กว้าง หกสิบ นะครับ ลึก สี่สิบ เซนนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ จะขอใช้ตัวบอกขนาดนะครับ เพื่อความชัดเจนในการชมวิดีโอ นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ สี่สิบ เซน นะครับ ตัวบอกขนาดนั้นนะครับเราจะเรียกว่า dimension นะครับ ซึ่งอยู่ในชุดของเครื่องมือนะครับ ใกล้ๆกับตลับเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ จะใช้เครื่องมือ push pull นะครับ นำมาวางไว้แล้วก็ คลิกแล้วดึงขึ้นนะครับ เราจะใช้ความสูงมาตรฐานคือ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ บวกลบ สาม เซนได้นะครับ ความสูงของโต๊ะมาตรฐาน นะครับ จะขอใช้ตัว บอกขนาดนะครับ dimension บอกขอบอกขนาดไว้ก่อนนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ เพื่อความสะดวกในการชมวิดีโอนะครับ จากนั้น ครับเราจะใช้ตลับเมตรนะครับ วัดจากด้านบนลงมานะครับ เนื่องจากด้านบนเนี่ยเราจะ ใช้แผ่นไม้นะครับ เราจะใช้แผ่นไม้ นะครับที่มีความหนา หนึ่ง นิ้วหรือ สองจุดห้า นะครับ เราเราดึงจากเส้นด้านบนเนี่ยนะครับลงมานะครับ อขอ ปรับเส้นบอกขนาดใหม่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราใช้ตลับเมตร ดึงนะครับแนวการดึงเนี่ยให้เรามาสังเกตว่าเราดึงตามแนวไหนนะครับ นี่เราดึงตามแกนน้ำเงินนะครับแกนน้ำเงินด้านนี้นะครับ ดึงลงมานะครับดึงลงมาพิมพ์ไปเลยครับ สองจุดห้า สองจุดห้า เซนนะครับ เราวัดด้านเดียวก็พอ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะครับใช้ดินสอ ลากนะครับ นะครับเราคลิกตรงคำว่า intersection นะครับเป็นจุดตัดที่เรามาร์กไว้คลิกนะครับลากตามแกนสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้าผู้ชมวิดีโอวาด อาจจะวาดกลับกันนะครับอันนี้อาจจะลากจากแกนสีแดงก็ได้นะครับ มาถึงจุด mark นะครับ intersection กดเมาส์ปุ่มกลางครับกดเมาส์ปุ่มกลางแล้วหมุน นะครับ คลิกนะครับแล้วก็ลากตามแกนสีแดงนะครับ คลิกนะครับ คลิกต่อเลยครับ ลากตามแกนสีเขียวนะครับ คลิก คลิกต่อเลยครับ มันสังเกตว่าที่ที่ปลายเมาส์นะครับที่ตรงตำแหน่ง pointer ตัวชี้นั้นนะครับมีตัวอักษรอะไรบอกนะครับเช่นคำว่า end point นะครับ คลิกนะครับแล้วก็ลากไปตามแกนสีแดงนะครับ ตอนนี้เราลากได้ครบแล้วนะครับ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับเครื่องมือ push pull นะครับ ดันเข้าไปนะครับตอนนี้เราสร้างแท่งไม้ขึ้นมา ทั้งแท่งเลยนะครับในการทำ SketchUp นั้นทำได้สองกระบวนการนะครับกระบวนการที่กำลังทำอยู่นี้เป็นลักษณะของกระบวนการในทางลบคล้ายๆกับการแกะสลักนะครับก็คือสร้าง แท่นไม้สร้าง เป็นแท่งไม้แท่งปูนอะไรขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนบางคนอาจจะต่อไปทีละชิ้นก็ได้นะครับอตอนนี้เราใช้เครื่องมือ push push pull นะครับดันทุกด้านเลยครับดันเข้าไปนะครับพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ไป นะครับพิมพ์ไปนะครับพิมพ์ สองจุดห้า นะครับคือหนึ่งนิ้วนะครับ เข้าไปหนึ่งนิ้วนะครับเข้าไปหนึ่งนิ้ว อ่า ดันด้านหน้าของโต๊ะนะครับเข้าไปครับ พิมพ์ไปเลยครับ สองจุดห้า อ่าด้านนี้นะครับ สองจุดห้า โอเคครับตอนนี้ ทุกด้านนะครับเราจะ ใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ส่วน ตัวบอกขนาดด้านล่างนี้นะครับ จะไม่เท่าเดิมแล้วนะครับ จะขอลบ คลิกแล้วกด delete นะครับ เพื่อความชัดเจนในการชมวิดีโอนะครับ จะขอใช้ตัวบอกขนาดนะครับตัว dimension นะครับ ก็บอกไว้ด้านบนนะครับแทนคลิกนะครับคลิกจุดสองจุดแล้วลากไปตามแกนที่เราต้องการนะครับ ด้านบนนี้ก็ได้นะครับหรือแกนนอนนี้ก็ได้หกสิบเซน อขอ นะครับ ด้านนี้นะครับลากไป เป็นขนาดโต๊ะมาตรฐานนะครับที่ หน่วยงานราชการนะครับกำหนดไว้สำหรับผู้ สำหรับการ ประมูลนะครับเปิดซองบ้างนะครับ กำหนดให้ ผู้ ผู้ขายนะครับ ผู้ขายนั้นก็ใช้ ความสูง ความกว้างความยาวตามขนาดที่ที่กำหนดนะครับ ต่อไปครับ เอ่อ เราจะใช้ตลับเมตรนะครับ ลากจากจุดด้านข้างเนี่ยนะครับเข้าไป ห้าเซนนะครับพิมพ์ไปเลย ด้านข้างเนี่ยนะครับลากเข้าห้าเซน ถ้าโปรแกรม SketchUp เนี่ยจะจำไว้ว่าคราวที่แล้วนะครั้งที่แล้วนั้นเราลากไว้เท่าไหร่นะครับเช่น ครั้งที่แล้วนั้นเราลากไว้ห้านะครับพอถึงจุด ที่ SketchUp รู้เลยว่าครั้งที่แล้วลากเท่าไหร่นะครับก็จะทำการ snap หรือ ทำการล็อกเลยว่าอันนี้เป็นเป็นระยะที่คุณเคยวัดไว้นะ ครับอันนี้ห้านะครับทำให้การวัดครั้งต่อไปนั้นจะสะดวกนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ดินสอนะครับวาดจาก จุด จุดด้านบนเนี่ยนะครับจุดที่มากกว่านี้ คลิกนะครับลากลงมานะครับสังเกตได้ดีว่าที่ดินสอที่วางตำแหน่งนั้นจะมี กากบาทสีแดงนะครับคำว่า intersection ต้องหมั่นสังเกตนะครับคลิก อ่า มาตามแนวที่เรามาร์กไว้นะครับ ตามแกนสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็ใช้เครื่องมือนะครับ push pull นะครับ เดี๋ยวเราจะดันไปนะครับ เมื่อเราดันไปนะครับจะมีคำว่า offset limit นะครับหรือ on face นะครับ ปรากฏนะครับจากนั้นปล่อยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ยางลบนะครับใช้ยางลบลบเส้นด้านล่างนะครับ คลิกนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำเหมือนเดิมครับ เราใช้ตลับเมตรลากไปห้าเซนนะครับ เมื่อได้ระยะที่เคยวัดไว้นะครับ SketchUp ก็จะล็อกให้เรานะครับจะดึงนะครับจะดึงคล้ายๆเราจะเรียกว่าเป็นการ snap นะครับดึงเข้าไปเลย โอเคครับเราก็ใช้ดินสอนะครับลาก วาดลงมานะครับ คลิกนะครับคลิก โอเคครับจากนั้นก็ใช้ push pull นะครับเครื่องมือ push pull ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ใช้ยางลบลบเส้นด้านล่างนะครับ ต่อไปเป็น ด้านหลังนะครับด้านหลัง ใช้ตลับเมตรวัด ห้าเซนนะครับห้าเซน ใช้ดินสอลากนะครับตามจุดที่เรา mark นะครับ คลิก คลิกนะครับ คลิก คลิก โอเคครับใช้ push pull ดันเข้าไป เจอคำว่า offset limit นะครับ ใช้ยางลบ ยางลบลบเส้นด้านล่างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ขาสี่ขาแล้วนะครับ รู้สึกว่าโต๊ะนี้จะง่ายกว่าเก้าอี้นะครับจะไม่ซับซ้อน เอ่อ จะขอทำที่ยึดขาด้านล่างนะครับเราจะยึดสามด้านนะครับ ด้านหลังเนี่ยเวลาคนนั่งเนี่ยจะสอดขาเข้าไป นะครับเราจะไม่ยึดด้านหลังนะครับเราจะยึดด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหน้านะครับ ขอใช้ตลับเมตรดึงขึ้นไปนะครับตรงนี้ขอใช้ระยะ ห้าเซนนะครับห้าเซน จากนั้นเราก็ดึงด้านนอกจะสะดวกนะครับดึงเข้าไป ห้าเซนนะครับ ใช้ดินสอลาก เวลาจะยกเลิกดินสอเนี่ยนะครับให้กด ปุ่ม Escape ที่คีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มซ้ายบนสุดนะครับ แล้วก็ลากใหม่ นะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ push pull ดึงมานะครับ พิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับห้านะครับ นะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับด้านนี้ก็เช่นกัน นะครับ ดึงขึ้นนะครับ ห้าเซนนะครับ โปรแกรมจะล็อกไว้ให้สำหรับ สำหรับระยะที่เราเคยวัดไปแล้วนะครับโปรแกรมจะล็อกไว้ให้ ใช้ดินสอวาดเหมือนกันครับเหมือนกับแถบที่แล้ว จากนั้นเราก็ลบพื้นผิวที่ไม่ต้องการออกนะครับ คลิกกด delete ที่คีย์บอร์ดครับ ใช้ push pull ดึง พิมพ์ไปครับห้า อ่ะถ้าด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้ดินสอลากเส้นทะแยงมุมนะครับลากเส้นทะแยงมุม เพื่อปิดพื้นผิวนะครับลากเส้นทะแยงมุม จากนั้นก็ใช้ยางลบลบเส้นนะครับ พื้นผิวที่เป็นลักษณะสีเทาลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำ เนื่องจากเป็นเป็นพื้นผิวด้านในของวัตถุนะครับ ให้เราทำการ reverse face นะครับหรือกลับจากด้านในออกด้านนอกนะครับ จะทำให้เราสะดวกนะครับเวลาเราใส่พื้นผิวนะครับ เช่นเป็นไม้เป็นพื้นผิวต่างๆนะครับ กดชิปไว้ก็ได้นะครับกดชิปไว้ เลือกหลายๆด้านนะครับกดชิปไว้ นะครับคลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ reverse face ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะกลายเป็นพื้นผิวสีขาวนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็น ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้านี้นะครับ ใช้ตลับเมตรดึงขึ้นไปนะครับ ดึงขึ้นไปห้าเซนนะครับห้าเซน ดึงขึ้นไปอีกนะครับดึงจากด้านนอกก็ได้นะครับ ห้าเซนนะครับห้าเซน จะพิมพ์มาเลยก็ได้นะครับ ห้าเซน ใช้ดินสอลากนะครับ กด Escape นะครับ เวลาเราจะยกเลิกเครื่องมือถ้าดินสอมัน ลากต่อเนื่องนะครับคลิกคลิก นะครับหมุน ใช้ push pull ดึงมานะครับพิมพ์ไปเลยห้า เราจะใช้ไม้ขนาดสองคูณสองนิ้วนะครับหรือห้าเซนนะครับห้าเซนคูณห้าเซน เวลาเราออกแบบเครื่องใช้นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ สิ่งที่เราควรจะรู้ไว้นะครับก็คือเราควรจะรู้ว่าโรงไม้แปรรูปนั้นทำไม้ขนาดใดไว้ใช้บ้างนะครับบางทีเราออกแบบไปเนี่ยไม่ไม่มีขนาดนะครับไม่มีขนาด ไม้ที่เรา ที่โรงงานแปรรูปแปรไว้นะครับ อ่ะ ต่อไปครับเดี๋ยวเรา จะขอกลับพื้นผิวที่เป็นสีเทาเนี่ยนะครับกดชิปไว้ ครับให้เป็นให้ reverse face นะครับให้เป็นสีขาวคลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำจะทำลักษณะของลิ้นชักนะครับเป็นลิ้นชัก นะครับเป็นลิ้นชัก เอ่อ เราจะไปที่ด้านในของขาโต๊ะนะครับไปที่ด้านในของขาโต๊ะด้านในเนี่ยนะครับ ใช้ตลับเมตรนะครับดึงเส้นนะครับดึงเส้น ด้านบนเนี่ยลงมานะครับเราจะวัดลงมาสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซน พิมพ์ไปเลยครับสิบห้าเซน อ่าสิบห้าเซนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะครับใช้ดินสอลาก นะครับ จุดนะครับขาโต๊ะด้านในนะครับ จะเกิดพื้นพื้นผิวนะครับจะเกิดพื้นผิว ด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้ด้วยนะครับด้านบน ใช้ดินสอ ลากนะครับคลิก คลิกนะครับก็จะมีพื้นผิวเกิดขึ้น จะขอลบพื้นผิวด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ กด delete ที่คีย์บอร์ด เราได้พื้นผิว ตรงที่จะทำส่วนที่เป็นลิ้นชักแล้วนะครับส่วนนี้เดี๋ยวเราจะดึงให้มีความหนานะครับเราจะใช้ไม้ กรุด้านในนะครับให้ใช้ไม้มีขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับคือ สองจุดห้า เซนเราใช้เครื่องมือ push pull นะครับดึงออก พิมพ์มาเลยครับ สองจุดห้า ในยุคที่ไม้ยังหาง่ายนะครับ เราสามารถใช้ไม้จริงนะครับเราจะเรียกว่าไม้จริง สมัยนี้เป็นไม้อัดกันหมดนะครับ ต่อไปครับ ด้านในอีกด้านหนึ่งนะครับด้านในอีกด้านหนึ่ง ใช้ตลับเมตรดึงเส้นด้านบนลงมานะครับดึงลงมา สิบห้าเซน นะครับ ใช้ดินสอนะครับ วาดจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ ด้านบนนะครับด้านบน คลิกคลิกนะครับด้านนี้ จากนั้นเราก็ ลบพื้นผิวส่วนที่ไม่ต้องการออก นะครับกด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ตอนนี้เราจะดึงนะครับพื้นผิวตรงนี้ให้มีความหนา ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมา สองจุดห้า ครับ หรือหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ เอ่อถ้าพื้นผิวมีลักษณะของ ช่องลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ใช้ดินสอนะครับลากใหม่ โอเคครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับให้เราคลิกคลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ ด้านนี้เช่นกันนะครับ เป็นพื้นผิวด้านในนะครับคลิกขวาไปที่ reverse face โอเคครับ อ่ะ ด้านนี้ พอใช้ push pull ดึงไปแล้วจะเกิดลักษณะช่องว่างนะครับ ให้เราใช้ดินสอต่อเส้นใหม่นะครับต่อเส้นด้านนี้ใหม่ โอเค อ่าเราใช้ไม้กรุนะครับสองด้านนะครับสองด้านแล้วนะครับ จะขอกลับพื้นผิวด้านนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ ตอนนี้เราใช้ไม้กรุสองด้านแล้วนะครับเราจะกรุด้านหน้านะครับเราจะกรุด้านหน้า หรือใช้ไม้ปิดด้านหน้านะครับ ใช้ดินสอวาดนะครับ ด้านล่างนะครับด้านนี้ให้ชนกัน คลิก คลิกนะครับ จะมีพื้นผิวเกิดขึ้น ขอลบพื้นผิวด้านล่างออกนะครับ กด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ push pull นะครับดึงดึงขึ้นมานะครับ พิมพ์มาเลยครับ สองจุดห้า โอเคนะครับ ส่วนที่เป็นสีเทาเราก็ คลิกพื้นผิวด้านนั้นนะครับ คลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ reverse face ด้านนี้ก็เช่นกันคลิกขวาไปที่ reverse face นะครับ นะครับตอนนี้เราปิดปิดสามด้านแล้วนะครับ สามด้านนะครับ ด้านที่สี่นี่ก็คือด้าน ด้านล่างนะครับ พื้นด้านล่างนี้ต้องทำให้เสมอกับขาด้านหน้านะครับขาด้านหลังนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวให้เราใช้ดินสอต่อเส้นมาก่อนนะครับคลิกด้านนี้นะครับ ต่อเส้นมาด้านหน้านะครับต่อเส้นมาด้านหน้า คลิกนะครับต่อเส้นมาด้านหน้า อ่า จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะครับ เชื่อมจุดสองจุด เป็นพื้นนะครับพื้นด้านล่างนะครับพื้นด้านล่าง นะครับใช้เครื่องมือ push pull ดึงขึ้นนะครับ พิมพ์มาเลยครับ สองจุดห้า โอเค พื้นผิวด้านในที่เป็นสีเทานะครับเราก็ กดชิปไว้นะครับเลือกทีละหลายส่วน คลิกขวาทำการ reverse face นะครับ reverse face โอเค นะครับตอนนี้ อ่า reverse face นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ส่วนที่โค้งมนด้านบนนี้นะครับเพื่อความสวยงามและ ไม่ให้ มุมโต๊ะนะครับเป็นสิ่ง เป็นสิ่งคมนะครับเวลาเราเดินชนนะครับตรงนี้ ให้เราใช้ตลับเมตร ใช้ตลับเมตรนะครับลาก นะครับลากขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ใช้ประมาณสักลอง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ด้านนี้ลากมา สองจุดห้า นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือนะครับ two point arc นะครับ คลิกจุดสองจุด นะครับจุดสองจุดนี้นะครับคลิก คลิกนะครับแล้วดันเข้ามุม เมื่อเจอคำว่า นะครับ tangent นะครับ tangent to edge ก็จะมีเส้นสีชมพูเกิดขึ้นนะครับให้เราคลิกแสดงว่ามุมพอดีแล้วนะครับคลิกนะครับ ใช้เครื่องมือ push pull ดันลงมาเลยครับดันลงมาอ่าดันลง เมื่อเจอคำว่า offset limit ก็คลิกนะครับปล่อย โอเคครับ อ่าด้านนี้นะครับด้านนี้ ใช้ตลับเมตรนะครับ ถึงมาครับ สองจุดห้า นะครับ ใช้ เส้นโค้งนะครับ two point arc ลาก เหมือนเดิมครับลาก เจอเส้นสีชมพูก็คลิกนะครับ ใช้เครื่องมือ push pull ดันลงมา อ่า นะครับ เดี๋ยวขอลบตัวบอกขนาดกันนะครับเนื่องจากขนาดมีการเปลี่ยน อ่า แล้วอีกสองมุมนะครับอีกสองมุม ใช้ตลับเมตรวัด สองจุดห้า เส้นโค้งนะครับ ดันมานะครับดันมาที่มุม มาเจอเส้นสีชมพูนะครับ Tangent to edge นะครับคลิก push pull นะครับใช้เครื่องมือ push pull ดันลงมา โอเค นะครับ แล้วอีกมุมหนึ่ง ไปที่ two point arc เช่นเดิมนะครับคลิก คลิกนะครับแล้วก็ดันเข้ามุมนะครับเจอเส้นสีชมพู แสดงว่ามุมพอดีแล้วนะครับใช้ push pull ดันลงมานะครับเจอคำว่า offset limit นะครับปล่อย โอเคครับ นะครับเดี๋ยวจะขอ ซ่อนเส้นเส้นร่างนะครับ ไปที่ view ไปที่ guide นะครับ ไปที่ view ไปที่ axis ตัวนี้นะครับจะซ่อนแกนและซ่อน เส้นร่างนะครับซ่อนเส้นร่างนะครับ ซ่อนเส้นร่างนะครับ จากนั้น ก่อนที่เราจะใส่พื้นผิวไม้นะครับให้เราทำการ ลบเส้น นะครับลบลบเส้นที่ไม่ไม่สมจริงนะครับตรงนี้นะครับ เราดูว่าตรงไหนเป็นเส้นที่ไม่สมจริง นะครับเส้นไม่สมจริง นะครับด้านนี้ นะครับเส้นที่ไม่สมจริงนะครับ เส้นส่วนเกินนะครับ ส่วนตรงตรงมุมโค้งเนี่ยนะครับเราลบไม่ได้นะครับถ้าลบไปพื้นผิวจะหายไปเลยนะครับลองลบดูก็ได้นะครับถ้าเราลบออก เห็นไหมครับพื้นผิวจะหายไปเลยนะครับวิธีการก็คือให้เราซ่อนเส้นซะ วิธีการซ่อนก็คือ ใช้ลบนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่า ขณะที่เราคลิกนะเรากดชิปไปนะครับกดชิปแล้วก็คลิกนะครับ เส้นก็จะถูกซ่อนนะครับ คลิกนะครับคลิก กดชิปไว้นะครับแล้วก็คลิก ทำการซ่อนเส้นนะครับซ่อนเส้น โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ ขอซ่อนนะครับเส้นบอกขนาดไว้นะครับคลิกขวาแล้ว hide ครับ โอเคครับเราอาจจะ ใส่ที่ไม่ลบทิ้งนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีการกลับมาใช้ใหม่ นะครับ ซ่อนได้นะครับซ่อน ตอนนี้ขอหมุนนะครับตรวจดูว่ามีเส้นนะครับเราควรเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับมีเส้นส่วนเกินไหม โอเคครับอันนี้เป็นโต๊ะนักเรียนนะครับซึ่ง สมัยนี้อาจจะไม่ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ในสมัยที่ไม้ยังหาง่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่ View ไปที่ Shadow นะครับ ที่ View Shadow นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Windows Material นะครับ ตัวนี้เลือกให้เป็น Wood นะครับ ให้เราทำการ Triple Click นะครับ Triple Click คลิก สาม ครั้งติดต่อกันนะครับ ก็จะเลือกทั้งหมด จากนั้นเราก็เลือก ลายไม้ที่เราต้องการนะครับ หรืออาจจะ หาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อ่ะสมมติเป็นลายนี้แล้วกันนะครับ นะครับ เอ่อลายที่เราใช้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งขนาดได้นะครับ เราไปที่ edit ตรงนี้นะครับ ไปที่ edit ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับค่าความสว่างความมืดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ปรับค่าสีนะครับ แล้วปรับความใหญ่ความเล็ก เช่นตรงนี้นะครับ เราเล็กลงสักครึ่งหนึ่งนะครับ เช่นสักร้อยกับ ร้อยกับสักห้าสิบลองดูนะครับ อ่ะ นี่ก็จะละเอียดนะครับ สามร้อยกับร้อยห้าสิบ ครับแล้วแต่ว่าเราจะต้องการให้ลายใหญ่แค่ไหนนะครับ ห้าร้อยนะครับ ตรงนี้กับ ลองปรับดูนะครับ ลองปรับค่าดู นะครับ ลองเลือกลายอื่นบ้างนะครับ อาจจะเป็นลายนี้ก็ได้นะครับ คลิกสามครั้งนะครับ ลายนี้นะครับ นะครับ ส่วนเงานั้นถ้าเราต้องการปรับให้ ความเข้มลดลงก็ไปได้นะครับ เราสามารถปรับได้ไปที่ Windows นะครับ ไปที่ Shadow นะครับ Shadow นะครับคำว่า Light นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับปรับ นี่ความสว่างนะครับ ความสว่างของ ของวัตถุนะครับ ตรงคำว่า Dark ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ว่าเราจะเอา เงาเข้มแค่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับก็ เป็น Basic Workshop นะครับในการทำโต๊ะนักเรียนนะครับเป็น Basic ไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะครับอาจจะทำให้เรามีทักษะในการใช้โปรแกรม SketchUp มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ